สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Zombie Survival Game เป็นเกมเอาชีวิตรอดสร้างบ้านครับของสามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่น แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผจญภัยในโลกแบบ Open World นะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลย โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเลยนะบอกเลยว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเป็นเอาชีวิตรอด กราฟิกแบบ polygon นั่นเองผู้ชมเกมนี้เป็นเกม PC นะ เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับ ว่าจะเจ๋งสักแค่ไหนนะ คือตอนแรกใครเข้ามาแล้วภาพมันมืดนะครับผมให้แนะนำไปที่ setting นะครับแล้วก็วิดีโอนะครับแล้วก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นมาตอนแรกบางทีมันจะอยู่แบบเนี้ยมันมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นนะครับแนะนำเนาะให้ปรับดูนะครับมันจะได้สว่างหน่อย โอเค ทีนี้ตัวนี้มีน้ำฟรี กินน้ำได้นะครับแล้วก็ตัวเราก็จะมีของประมาณนี้นะมียา มีโซดา มีซุปนะครับ แล้วก็สามารถ craft พวกสิ่งสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มาตรงนี้ อันนี้จะมี mission ในการรับภารกิจอยู่นะครับ ให้คุยกับเขาก่อนอย่างแรกนะครับ ดูก่อน ทีนี้นะครับ นี่รับได้ละ ก็แค่ทำการคุยกับเขาเฉยๆนะ แล้วก็ด้านในเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราได้ของมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาใส่ตัวกัน อีคลิปเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับมีของติดตัวแล้วว้าว อันนี้ที่มีของนะ สามารถซื้อได้นะครับที่ NPC แต่ละตัวนะ ดู mission ด้วยนะครับมีภารกิจให้เราทำหรือเปล่า นี่เหลือนี้จะเป็นการซื้อของต่างๆนะครับไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มาคุยกับลุงนี้นะครับลุงนี้ก็จะมีตัวภารกิจเหมือนกันนะ ก็คือให้เราทำการ craft ของนะครับ mission เนี่ย handmade เราซื้อของที่ลุงก็ได้นะ ใช่ไหม รับไม่ได้นะ ถ้าเราซื้อของที่ลงอ่ะ สมมติเราซื้ออ่ะ อ๋อ มันอันนี้สิ่งของที่เราสามารถเอามาขายได้นะครับ ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็สิ่งของต่างๆครับเดี๋ยวเราจะไปลุยโลกภายนอกกันนะด้านนอกก็จะมีพวกเหล่าซอมบี้หรืออะไรแบบนี้นะครับเราวิ่งมาด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะ นี่เรามาตรงนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าด้านหน้าด้านข้างด้านซ้ายด้านขวามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะมีซอมบี้แบบผุดขึ้นมาจากดินนะคือผมลองเข้ามา test ก่อนหน้านี้ละ มันก็ แปลกๆเลยเนี่ยผุดขึ้นมาต่อหน้าเลยนะ ขึ้นมาแล้วก็ลงไป <laughs> <laughs> เนี่ยโอ้โหมันเก็บไม่ได้อะมันใหญ่ไปอะ เป็นไอเทมนะ เดี๋ยวจัดการไอ้บี้ตัวนี้กัน เรียบร้อยครับ คือซอมบี้แต่ละตัวมัน drop ของที่แบบมาแตกต่างกันนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปเราจะ craft ของใช่ไหมครับเราจะ craft ตัวนี้ เราต้องมี item ก็จะเป็นพวกกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่า เนี่ยกิ่งไม้แบบเนี้ยนะครับแล้วก็หิน นี่กิ่งไม้เพียบเลย นี่ไง ได้กิ่งไม้กี่อันแล้วเนาะ8 อัน แล้วหินล่ะ มีหินแถวนี้ไหมหินอยู่ไหนเอ่ย หินจ้า <laughs> Oh my god เจอแต่ก้อนใหญ่อะที่เราแบบเก็บไม่ได้ มันจะมีหินก้อนเล็กๆที่เราสามารถเก็บได้นะ อันนี้มันทางออกอีกทางนึงเหรอ อันนี้เก็บได้ไหมไม่ได้ มันมีจุดที่เก็บได้แต่มันไกลอะผมเลยวิ่งมาลองวิ่งมาทางนี้ดูนะครับเผื่อมันเก็บได้เพราะว่าไม่เคยมาสำรวจเลย นี่มีของเพียบเลย เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราวิ่งด้วย ตอนนี้พายุหิมะมาแล้วผู้ชม เกมนี้จะมีเกี่ยวกับค่าพวกการมรณภาพรังสีหิวน้ำหิวอาหาร HP นะครับแล้วตอนนี้ พายุมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็น่าจะมีค่าความหนาวเหน็บมันมาเร็วแล้วล่ะพายุมันก็วนๆไปวนๆมานะ เจอแต่กิ่งไม้ว่ะเรายังหาหินไม่เจอแล้วแบบขาวโพลนเลยนะคือมันเป็นกราฟิกแบบโพลีกอนนะครับเวลาที่มันถมขาวมาแบบนี้โอ้โหมองแบบ มองยากมาก ทีนี้ก็คือมองทางกลับบ้านแบบโคตรยากอะนะ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆนะ อันนั้นแคมป์เราหรือเปล่านะ ถ้ากลับบ้านได้ก็รีบพยายามกลับบ้านก่อนนะแคมป์เราปะวะ น่าจะใช่หรือเปล่า เหมือนไม่ใช่นะเหมือนเป็นค่ายทหารเลย เฮ้ย ทำไม มันนี่ไม่เข้าอ่ะ มันบั๊กเหรอ อ๋อมีชุดเกราะ มีคลิปเลย อันนี้เราเอาได้ไหมเนี่ย โหมันแบบยังถึกอะ อันนี้จะเป็นค่ายทหารนะผมยังไม่เคยมาสำรวจตรงนี้เลย มาอีกแล้วซอมบี้มาอีกแล้ว โหซอมบี้เพียบเลย อันนี้คือเราออกมาสำรวจด้านนอกเฉยๆนะ โหซอมบี้เต็มเลย เอาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาทีละจุดแล้วกัน อันนี้มีอะไรไหม มีอะไรไม่เอ่ย เปิดไม่ได้เลยครับเปิดได้แต่อันนี้ เฮ้ยมีของดีว่ะ อันนี้อีกคลิปไปก่อน อยากได้อันเนี้ย ทำไงเดี๋ยวทิ้งอันนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ได้แล้ว อีกคลิปได้ไหม มันไม่มีกระสุนนะ อันนี้เป็นบาริเคด เอา หมดแล้วนัดเดียว my god แบบเนี้ยจัดการไม่ยากนะครับแต่ว่า ไอ้ซอมบี้ที่เป็นเขาเรียกอะไร ซอมบี้ที่เป็นแบบทหารนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยจัดการโคตรยากอะ รอให้มันมาติดตรงนี้ได้ไหม มันก็ฟันฟันถอยๆได้นะ แต่ว่ามันมีชุดเกราะอะครับมันสู้ค่อนข้างยากนะเนี่ยถ้าเราแพ้คือของเราตกหมดเลยนะผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมเนี้ย ถ้าแบบแพ้หรืออะไรแบบนี้นะครับของตกนะ มีแป๊บ ทำไมรีโหลดมาได้แล้ว มันหมดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจตัวนี้ต่อนะจ๊ะ อันนี้เหมือนมีกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่านะเสียงคล้ายๆกัมมันตภาพรังสีนะครับ นี่ซอมบี้โหนู่นนะเขียวๆนั่นกัมมันตภาพรังสีแน่นอนนะครับ ก็น่าจะพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมประมาณนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเกมนี้เป็นเกม PC นะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็พามาสำรวจประมาณนี้เลยใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ